รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย,ยนี้นก็สำักาท่าปรทานรับดทั้งที่ไท่เอาไปหนึ่งฟารนะคะ ด้วยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดปทุมธานีสำนักงานปฏิบัปิที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจังหวัดนิท้ายนะคะ่าลนิทรรศไายก็จะมีสำนักงานประมงจังหวัดปทุมธานีค่ะสำนักงานปกษรสุกจังหวัดปทุมธานี ให้่านเป็นของอนานาการจากสารวัสรการตรองทั้งหน่วยราชการและภาคการขายเราก็เกษตรตลาดประจุมานีทางการให้สัตที่ในการจัดงานทรร่องอันนี้นะครับามอย่ในงาทงบุ๊นะครับทางกาก็ขเยนเรื่องเข มันไม่ร้อนแเออมันไม่ร้อนแล้วต่างประเทศเขาไม่ค่อยชอบต่อไปนักแบบนี้ไปช่วหลังช้วงจะได้พบปะกันถ้าขึ้นปีท้นมากรักษาระยะห่างต่อกันแต่ปีนี้ตอนนี้ก็ยังรักษาระยะห่างกันอยู่นะครับก็กลงวกางต้องมีวาอความรู้คาม เพื่อกางให้อัพเดทล้อมสลับเสรนกในปีกว่านางการสนับงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดปทุมธานีโอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีกับผมนายอารภูมิสมแข็ง เกษตรจังหวัดปทุมานีนี้ก็รู้สึกยินดีที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดงานวันไถ่ทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ฟิวเดย์ของปี2565เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้นะครับไม่หนีอย่างเช่นการทำเกษตรอินทรีย์อย่างเช่นการทำเกษตรแสงอย่างการผลิตการรวมตัว เพื่อให้เกิดพลังในด้านการตลาดเนียนหน้าต่อรองแบบเดิมๆเราใช้โ๋ยเคมีเราใช้าใชยาเป็นที่รังเกียจทุกวันนี้นะครับเป็นที่รังเกียจของสังคมสินค้าที่ทผมเรียนหนังสือสินค้าส่งออกของประเทศไทยในสามตัวแรกที่เป็นตัวสำคัญอยู่ตลอดเกือบจะชั่วชีวิตครึ่งชีวิตกว่า เป็นอินทรีย์ล้วนร้อยเปอร์เซ็นต์ควบคุมตั้งแต่การใช้น้ำานาการการร่วมกับโซลูร่วมกับพาณิดนะครับร่วมกับุาสาหกรรมและขอเรียนเชิญน,นะคะคุณ จะเข้าสู่สถานีที่หนึ่งนะคะจำนวน18ท่านด้วยการเรียนเชิญกลุ่มที่หนึ่งครับผมสำหรับท่านที่ได้รับถุงผ้าสีเขียวนะคะรับมาไม่ยา,า่ะตูนไปไหต่อเนี่ย